อ่าตอนนี้ห้าหนึ่งเจ็ดก็ โผล่มาแล้วนะครับหัวโผล่มาแล้วครับ ก็วันนี้ก็มา แต่วันเหมือนกันนะฮะมาเร็วนะฮะ เอ่อสิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะก็กำลังจะผ่านตรงผมถ่ายแล้วนะบ้านหนองแมงไร่นะครับ น่าจะสวนกับสี่หนึ่งแปด ช่วงบ้านหันบ้านไผ่นะฮะ พอขอรอเปิดไฟทักทายนะครับพอขอรอห้าหนึ่งเจ็ดนะ อ้าว เมื่อเช้าเพิ่งทำห้าหนึ่งแปดไปเนี่ย เอ้พอขอรอนะ ว่าจำได้อยู่นะเพิ่งทำห้าหนึ่งแปดไปนะเมื่อเช้านะห้าหนึ่งแปดนะก็ยังเปิดบีททักทายอยู่บ้านนาโนนะ อันนี้ วันนี้เอพอตอนเย็นก็ทำห้าหนึ่งเจ็ดกลับมาแล้วนะ <laughs>